นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคแถลงข่าวภายหลังการประชุมศบคชุดใหญ่ว่าสามารถจัดงานได้แต่ให้เป็นการจัดแบบประเพณีดั้งเดิมคือรดน้ำดำหัวในส่วนของกิจกรรมสันทนาการต้องขออนุญาตเนื่องจากจะเป็นการรวมตัวของคนจำนวนมากทางด้านกรมอนามัยได้ออกข้อแนะนำดังนี้ การเตรียมตัวก่อนร่วมงานประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาเข้าร่วมงานสงกรานต์และกลุ่มหกศูนย์แปด ต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ประเมินความเสี่ยงของตนเอง หากพบว่ามีอาการหรือมีความเสี่ยงต้องหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมงานหรือให้พิจารณาตรวจ เอ ที เค ก่อนเดินทางร่วมงานภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงขณะเดินทางโดยขนส่งสาธารณะให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆงดรับประทานอาหารและงดดื่มแอลกอฮอล์ผู้จัดงานและกิจการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานสงกรานต์ให้ลงทะเบียนบนระบบ และประเมินตนเองตามประเภทมาตรการโควิด Free Setting ได้แก่การจัดกิจกรรมพิเศษการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มในชุมชนศาสนสถานร้านอาหารขนส่งสาธารณะเป็นต้น ระหว่างช่วงงานสงกรานต์พื้นที่จัดงานสงกรานต์ที่มีการจัดเตรียมสถานที่และควบคุมกำกับอนุญาตให้เล่นน้ำและกิจกรรมตามประเพณีเช่นรดน้ำดำหัวสรงน้ำพระ การละเล่น การแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นขบวนแห่การแสดงดนตรีโดยต้องปฏิบัติตามมาตรการโควิด Free Setting และมีการกำกับอย่างเคร่งครัดห้ามปะแป้งปาร์ตี้โฟมจำหน่ายและบริโภคแอลกอฮอล์ในพื้นที่จัดงานกำหนดช่องทางเข้าออกจากงานจัดจุดคัดกรองและควบคุมความหนาแน่นในพื้นที่จัดงาน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาพกเจลแอลกอฮอล์รักษาระยะห่างตลอดเวลาที่ร่วมงาน พื้นที่สาธารณะไม่มีการควบคุมเช่นท้องถนนห้ามเล่นน้ำปะแป้งและปาร์ตี้โฟมกิจกรรมรวมกลุ่มในครอบครัวเช่นรดน้ำดำหัวการรับประทานอาหารร่วมกันจัดกิจกรรมในที่มีการระบายอากาศได้ดีหรือที่โล่ง ไม่หนาแน่นหรือคับแคบสวมหน้ากากตลอดเวลางดกิจกรรมการสัมผัสใกล้ชิดและใช้สิ่งของร่วมกันเลี่ยงการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มร่วมกันเป็นเวลานานผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ควรได้รับวัคซีนให้ครบก่อนร่วมกิจกรรมสังสรรค์และสัมผัสใกล้ชิดลูกหลานผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงห้ามร่วมกิจกรรม